คุณเชื่อไหมว่ามีวิหารทั้งหลังที่ไม่ได้ก่ออิฐสักก้อน แต่แกะสลักลงจากภูเขาหินแค่ก้อนเดียว นี่คือวิหารไกรลาสหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่ลี้ลับที่สุดของอินเดีย ตั้งอยู่ที่ถ้ำเอลโลราสร้างขึ้นเมื่อศตวรรษที่ 8 ถึง 9 เพื่อถวายแก่พระศิวะ ตัววิหารสูงเกือบ 30 เมตร และยาว 60 เมตร กว้างถึง 33 เมตร ใหญ่พอๆกับตึก 10 ชั้น แต่สิ่งที่ทำให้โลกทึ่งก็คือ ทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยหินเพียงแค่ก้อนเดียว เจาะและแกะสลักลงมาจากภูเขาหิน นักโบราณคดีคำนวณว่าต้องขนหินออกไปมากกว่า 400,000 ตัน ภายในเวลาเพียงไม่กี่สิบปี พวกเขาทำได้อย่างไร โดยไม่มีเครื่องจักรสมัยใหม่ ทฤษฎีลึกลับมีมากมาย บางคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีเทคโนโลยีขั้นสูง อีกทฤษฎีเชื่อว่าอาจมีความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะวัดนี้ถูกสร้างและถวายแก่พระศิวะ นักวิชาการบางคนชี้ว่าอาจมีแรงงานหลายหมื่นคน และใช้การวางแผนทางคณิตศาสตร์อย่างละเอียด จนทำให้แม่นยำเกินกว่าที่เราจะคิด แต่ไม่ว่าคำตอบจริงจะคืออะไร วิหารไกรลาสยังคงเป็นหลักฐานแห่งความท้าทาย ที่บอกกับเราว่าบางทีความรู้โบราณก็อาจจะซ่อนความลับที่เราก็ไม่เข้าใจจนมาถึงทุกวันนี้